นะคะหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายตนหนึ่ง ชื่ออะไรรู้ไหมชื่ออะไรฟางปอย ชื่อราชบุตรไอเฟล เข้าไปที่ปราสาทเพชรพลอยนี่ใช่เขาทำมือขอร้องแบบนี้เลย เขาทำมืออ้อนวอนขอร้องแบบนี้ว่า แม่มดจงเปิดประตูให้กับข้าข้าจะไปหาเจ้าหญิงของข้า แล้วทีนี้ แม่มดก็บอกว่าไม่ ข้าไม่ให้เจ้าเข้า เพราะว่าอะไรเพราะว่าในปราสาทนั้นนะ เจ้าต้องเป็นคนหน้าตาที่ดีที่สุดในโลกถึงจะเข้าได้ ชายผู้นั้นก็เลยตอบไปว่า ข้านี่ไงผู้ที่ยืนสง่าอยู่หน้าเจ้า ข้าคือผู้ที่หล่อเหลาและสง่าที่สุดในโลกนี้ข้าต้องเข้าได้ แม่มาบอกว่า ถ้าท่านเข้าได้ ข้าจะให้ยอมแต่งงานกับเจ้าหญิงของข้า และชายผู้นั้นเจ้าชายผู้นั้นรู้ไหมตอนแรกเขาเข้าไปได้เลยนะเออใช่เขาเข้าไปได้แล้ว ถูกเขาเข้าไปได้แล้ว แล้วทีนี้ เขาก็เจอเจ้าหญิงแล้ว แต่ทำไมรู้ไหม เขาตายก่อน งง งงใช่ไหมว่าทำไมทำไมถึงตายก่อน เพราะว่าเจ้าชายเนี่ยนี่เจ้าหญิงคืออยู่ข้างหน้าแล้วนะ เจ้าชายกำลังเดินไปเลยพอเดินก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองก้าวที่สาม รู้ไหมทำไม เจ้าชายตกโคลนตาย เจ้าชายตกโคลนตายก็เลยไม่แต่งงานกับเจ้าหญิงจบแล้วเรื่องนี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ดีที่เอาเด็กอยู่ ดีที่เด็กไม่ร้องไห้และตั้งใจฟังนะมาก เก่งมากตบมือค่ะ จบแล้วค่ะแม่บอกจบแล้วค่ะตบมือ
มันก็คงงงอ่ะ
ใช่
งงว่าอะไรวะ
เล่าอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยมันอยู่เฉยนะดีแต่ว่านิทานเราเนี่ยไปเล่าต่อได้นะคะ
เรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไร อ่ะแล้วต่อขอต่อว่าตกตกโคแล้วมันมีภาคสอง
เดี๋ยวมีภาคสองต่อ
ภาคสองคือ
จะจางไม่ได้คิดจะคิดก่อนเมื่อกี้คิดสดเมื่อกี้คิดสดนะคะเมื่อกี้ใช่
โอ้นิทานนิทานเอาเด็กอยู่นะ
อ่ะจริงจังไหมตอนแรกงงใช่ไหมว่าทำไมถึงตาย
อ่ะจริงจังอ่ะงง
เพราะว่า
งง
อุตส่าห์เข้าไปได้แล้วอ่ะฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย อ่ะอยากฟังภาคสองต่อแน่ๆ
อ่ะเล่าต่อ เล่าต่อ เล่าต่อ
เจ้าชายผู้นั้นนะอ่ะ อ่ะ เจ้าชายผู้นั้น เขาได้ชุบชีวิตตัวเองขึ้นมา ตื่นขึ้นมา เออ แล้วเขาก็เหมือนแบบเนี่ยทำปากอย่างนี้เลย เขาร้องไห้ เขาร้องไห้ แล้วเขาก็ เขาก็กลายร่างเป็นหมู
ไม่ได้เหรอ
แสดงว่าภาคนี้ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบ
ภาคนี้ไม่ชอบภาคนี้ร้องไห้
<laughs> ร้องทำไม
ร้องทำไมอ่ะนะเล่าให้ฟังอ่ะดีดี
นิทานพี่ปอยไม่ชอบเหรอ
ก่อนหน่อย
นี่ไงพี่ปอยไม่ให้ขวดน้ำเหรอ
ตุ้งแช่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 แช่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 
ไปอยู่แล้ว
แช่แช่
เฮ้ย